พ่อค้าแม่ค้าตลาดสดหอนาฬิกาท่าใหม่นะคะเข้าร่วมประชุมรับฟังนโยบายการเปลี่ยนย้ายสถานที่ขายของใหม่จากเดิมที่บริเวณแถวหอนาฬิกาย้ายไปอยู่บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองท่าใหม่ 2 ค่ะ ช่วงสายวันนี้ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองท่าใหม่ 2 อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นายวัลลภตั้งรักษาสัตว์นายกเทศมนตรีเมืองท่าใหม่ พร้อมนายวันทิตตั้งรักษาสัตว์รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าใหม่ได้ร่วมจัดประชุมพ่อค้าแม่ค้าเพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ของการย้ายสถานที่ขายของจากเดิมตรงบริเวณแถวหอนาฬิกาท่าใหม่ให้ย้ายมาอยู่ที่บริเวณภายในตลาดสดเทศบาลเมืองท่าใหม่ 2เนื่องจากปัจจุบันตลาดหอนาฬิกามีการค้าขายมากขึ้นทำให้มีความคับแคบและการจราจรติดขัดทำให้คณะผู้บริหารได้มีนโยบายที่จะย้ายตลาดหอนาฬิกาไปตลาดแห่งใหม่ซึ่งภายในอาคารจะมีการจำหน่ายสินค้าหลากหลายชนิดเช่นจำหน่ายอาหารของฝากสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดและมีโซนศูนย์อาหารส่วนด้านข้างจะเป็นโซนจำหน่ายอาหารมีแบบเป็นรถเข็นหรือรูปแบบถนนคนเดิน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อเตรียมความพร้อมไปบ้างแล้วโดยวันนี้พ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็ยังคงได้มีประเด็นในการนำเสนอคณะผู้บริหารในเรื่องต่างๆมากมายเพื่อความโปร่งใสยุติธรรม อย่างไรก็ตามการประชุมยังคงสรุปเช่นเดิมคือจะเริ่มทำการเปิดตลาดสดอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กันยายนนี้และจะกำหนดช่วงเวลาในการจำหน่ายสินค้าตามช่วงเวลาเดิมเหมือนตรงที่หอนาฬิกาท่าใหม่คือช่วงเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป